เนาะอีพอไปโบออกลูกมึงหันไปเบิ่งปูเท่นเกี่ยวเขาพูสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพอกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามเช้าๆสบายดีปะลุงนะไหม สบายดี หิวขู่เป็ดพี่น้องเอ้ยสองโตซ้ำสีแดดมื้อนี้นะ น้ำหมอกลงแห้งปะนี่ มีใหญ่ฮดสวนพอ โอ้ย
โอ้ยหักเบิด
โดยไม่ใหญ่ฮดสวนไม่ใหญ่ออกมาแล้วนี่
สบายดีพี่น้องพอประไก่นะคะ
เอางัวออก
เดี๋ยวมันนี่เพียงมันอะไรแล้วเขาจะ มันจะลงไปนะ เก็บผักขะแยงมันจะต้องกบ
โอ้ยแถวนาจะติงนี่บ่มีบ่
นี่แหละที่ไปเอาแทงเนี่ยเมื่อไปดูซะก่อน
ให้มันไปเอางัวออก เมื่อผูกแขนแล้วสิให้มันไปเอานะ ไปเอาข้าวออกมาเกลือไก่ว่ามีข้าวเกลือไก่
โอ้ยเอาลงไปผูกมันถูกหมอมันเป็นนะ
พี่นาปูเทนนั่งอยู่พี่ เห็นอยู่ติ มานะแม่
แสงตามา
ไปหลัดแมงมันน้ำปูเทน ไปหลัดแมงมันน้ำปูเทน
ของรัดแมงมัน
หมูเราได้เกี่ยวเบิดเลยเฮาเลยยังไม่ได้เกี่ยวอยู่
ปีเก้ากู
เจ้าก็ไปเกี่ยวน้ำเฮาแหละ เจ้าอยากได้ทางเนาะละบ่าวเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปเกี่ยวให้
เจ้าก็เกี่ยวเอาหนทางน่ะ ละบ่าวสิงเจ้าก็เกี่ยวเอาหนทางน่ะ เออ
ว้าย เบิ่งมานี่ ไปกินกาแฟแล้วก็ดีดนะ เอ๊ะ
มันสิดีอยู่บ่
แม่
จักไห้นี่2 4
เฮาว่ายังคิดว่าแถวน่ะ
6 7
เฮาว่ายังคิด
หน้าเถียงมันสองนาไงอันนี้อีกรวมอันนี้อีกเป็น10นาพอดี
โอ้ย
เราคิดว่าเกือบเท่ากันแล้วท่านเกือบเท่านี้แล้วนะ
อืม เบิ่งแน่เป็ดบักหลาสิออกแล้วนี่
น่าได้เป็ดด้วยแน่นอนเหรอฟักอีกแล้วนะ
สองโตนี่แหละละบ่าวเอ้ยเป็ดตัวนี้มันผักไข่บ่เป็น ได้เท่าไรก็บ่ได้ ไข่ได้เท่าไรก็บ่ได้
แม่มันออกบ่
เวลาผักไข่นะคนก็บ่หล่น ปกติเป็ดมันผักไข่คนมันสิหล่นเต็มไข่
เอาไอ้นั่นแหละมาทำความร้อนให้
เออ อันนี้บ่มีเลยเกี้ยงมันลิ้น อย่างว่าผักไข่ได้เถือดลูกเถือละโตสองโต
เป็ดใหม่หรือเปล่า
บ่ได้ใหม่ได้เท่าได้ซอกเลยหากบ่เคยได้เลี้ยง มึง
ออก
ออกน่ะเห็นบ่ เอาน้องเขานะไหม คอยลูกคอยนั่นนะ เอียนแพนด้ามาเลยนะ แพนด้ามามันสิเอาของเพิ่น
แด้แด้แด้
ในใช้คนงานเกี่ยวเขานะ คนเดียวอีกแหละ
ครับ ก็เกี่ยวไปพลางๆก่อน
แม่น้องเทนล่ะ
มาดูกันมาเช้าแล้วมั้งเช้าไม่ได้ ดูไม่ได้อะไรหรอกเห็นแต่ เขามา
ว่าพื้นเกี่ยวกันเนาะ
ครับ
บ่ทันได้เกี่ยวจักเถื่อของพ่อบักฮำนะไปเกี่ยวสองเถื่อสามเถื่ออะไรก็ยังอยากติดตัดติดตัด
มันติดเด้นี่
เออ
เพราะว่าเกี่ยวมันไม่ได้ใช้งานนานแล้ว
ครบรอบปี
ปีหนึ่งด้วย มึงดำเมื่อกี้เองเนี่ยข้างก็ได้มาดำได้เกี่ยวแล้วแป๊บเดียว
เออ ของเฮาดำก่อนอีก ดำก่อนและแถวนั้นดำก่อนแถวนี้
ข้างล่างไม่ใช่บอก
เออ มันเหลืองอยู่หักมันเป็นดอนอีแม่ว่ะ
บอก มันของบาสินมาเป็นไงเหมือนกันสุกครึ่งหนึ่งไม่สุกครึ่งหนึ่ง
เออ
มันสุกบ้างไม่สุก
กันไปสุกกันไปเกี่ยวกับพอดีกระเทิน
นี่ก็ยังไม่สุกมากนะด้วย
มันยังเคี้ยวอยู่เนาะนี่ เหงามันยังจะเคี้ยวอยู่เกี่ยวไปโลดชิมไห้หนึ่ง
แต่มันก็ใส่มาแล้วแต่ว่ามันนั่น
พอดีสำเกี่ยวก่อยไล่กามัน เป็นข้าวสาร เวลาไปปั่น
สุกมากเกินไปมันนั่นบ่
อืม
แตกมันหัก
มันแตก เฮ้นมอีกแหละ โอ้ย หากกระย่างมานมแม่นมแหละ
นุ่มไม่นุ่ม
แม่นมแม่นม มากินน้ำแม่ใหญ่แล้วนมก็ได้
เอามากินนมแม่นี่มา
มาบายนุ่ม นุ่ม นุ่มมาบาย
มึงแน่น้องออกเบิดเลยนะ
ออกก่อนตายนะ
ของเอามันไปอาบน้ำอึดแนวเหตุ
เกี่ยวนี่เอาลงเกี่ยวเขาจะเถื่อ
นุ่ม
ไผสิท่านแนวลงจักเทือของป้าเอื้อยอันกลับไปแต่มัน ก็มีแต่หาก็มีแต่ป้าเอื้อยไปเกี่ยวเขา
เออคือตัวนี้แล้วสิคือแน่ โอ้ยบ่เฮ็ดได้เท่าห้าได้ เออ
เกี่ยวไปจะนอนกันหลอนมันก็ได้
อืม
ไม่คอมันหักนะ
หากอัน
ห่วยมันล้มมันแดดล้มมันข้อหักแน่นี่ได้
ฮะ
มันแดดล้ม
ฮักอันของอันไม่ใหญ่เม่เมื่อวานก็ฮักแถวพายนะข้อฮักนั่นนี่แหละ
หักได้
บอก
อันนี้นั่นแถวกะก็ใกล้มันนี่ก็ใกล้น้อยเฮามาจองแน่
ยังตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่เลย
ลงเป็นหมู
มันยังตึ๊บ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 อยู่เลยมันไม่ปึ๊ดไม่ปึ๊ดเลย
นี่เอาตัวนั้นระบาวด้ามไม้นั่น ระบาวเอาด้ามไม้นั่นเออ
ไม่ถนัดเลย
บาดเด้อนี่ลงมาอีกเลยเด้อนี่
มันมีหินนะ
หินอยู่กอกหั่นเด้
อันนี้มันเกาะแล้วนี่
สนิมเกาะแล้ว นี่เด้ต้นใหญ่ๆนี่เด้สะจะเอาตัวใดเกี่ยวกี่ตัวนี้บ่
นั่นแหละ
โอ้ยมันกับท่านได้เข่าแล้วมันหักกันหลอนสนิม
มันใหม่อยู่
อืม
มันไม่ปึ๊ดไม่ปึ๊ดเลย
มันกับบ่ท่านได้ปึดเลยเนาะหักกะมาเกาะ ของข่อยผู้เอาไปเกี่ยว มันก็ยังบ่เห็นปึดยังจังได้จังหนึ่งเลยยังอยากอันนั้นอยู่ ไปเมื่อผูกแขนปะว่าละบ่าวซิน เอา เมื่ออยู่หากท่านได้เมื่อพอบางห้ามยังลงเอางัวไปผูก คือยังบ่เห็นซะจ่อยซะจ่อยเมื่อผูกแขนบ่ ไปแม่เกี่ยวเขาน้ำปูเทน เกี่ยวบ่ ฮะ
เดี๋ยวนะครับ
เงือกหัวอีกได้
นุ่มไม่นุ่ม
นมแม่นม อยากกินนมเหรอ
ยังไม่ได้เกี่ยวนาน
นุ่มไม่นุ่ม นุ่ม
นุ่ม 1 ปีก็ยัง
นุ่มไม่นุ่ม
นมแม่นมก็อยู่เฮือนบ่ได้
นุ่ม
นม
นุ่มไม่นุ่ม นุ่มไม่
กินมาไป
ไปเมื่อกินไปนมกะ
สวัสดี
ไป
สวัสดี
ไปเมื่อกินอยู่เฮือนไป ไปยัง ไปยัง หิวเอากูเป็ดบักหลานะ หึ มึงหยานี่
เอาไก่ไม่ได้ไปนั่นหรอ ไม่ได้ใส่เบ็ดบ่
บ่ได้ใส่ละบ่าว
ไม่ลมเนี่ยมันใส่ได้ดีนะ
เออ
ถ้าไม่ลมมันกินอยู่กบนะ
ได้จักโตมื้อน่ะได้พอป่นพอแกงบ่
ได้ สองคนสู้บักใครไม่ได้นะ
<laughs>
โอ้หมาจริงๆยอมรับแน่นอนเลยหากิน
เออมันใส่ช่วงอันแม่น้องเทนขึ้นมาอัน
มันเ
ผู้เดียวน่ะขึ้นมาห่อขาวน่ะ
ครับ
ได้คืนละ2-3 โล เออ
ใส่คนละฝั่งเนี่ยติดแต่ของตะไคร่
เออมีแต่โตใหญ่ๆนั่นนี่
อันนี้ได้แต่ตัวใหญ่อันนี้ได้มีแต่ตัว 3-2 นิ้ว
ก็ได้ขาย เออ
ใจคนละฝั่งไอ้เขาเราไม่ติดของตะไคร่ติดอ้าวติดเอาเรา
<laughs>
มันสู้ไม่ไหวแล้วไงวะ หมานู่น
มันหยับ
เรา ได้ครึ่งทางแล้วยังไม่ได้พอสองตัว
เออ
ของตะไคร่ถอดเอาถอดเอา
เออ
แน่นอนเลย
มีออกมาแม่แต่พรเขาน่ะเตรียมโลดละบ่าวแน่นั้นไป
หมานจริงเว้ยไทยเนี่ย
ที่พรเขา เมื่อบ่ เมื่อป้อมบ่ เมื่อป้อมแล้วเมื่อบ้านบ่ ฮะ
แอบ
บ่อาบ บ่อาบน้ำบ่ บ่เมื่อผูกแขนน้องบ่ ฮะ
บ้าจ้า
บ่เมื่อผูกแขนน้องป้าว่าบ่ บ่เมื่อผูกแขนน้องป้าว่าบ่
โยเตโยเต
เออ
มาใหม่
ฮะ
นม
นมไปยัง ถือเอาขูดเป็ดบักหลาน
แม่ แม่นุ
ให้แม่ถือ โอ้ย เจ้าของหิวมากให้หมูถือเมื่อ มันก็อยากเกินไปอยู่ อย่าแล่นเข้าไปใกล้ไหม้แล้วลูกอย่าล้มนะ แดดแห้งแล้วมื้อนี้น้ำหมอกลง พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายดี